สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศค่ำคืนพี่น้องนะครับผม คืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม บรรยากาศเงียบ เงียบดีพี่น้องนะครับผม มืดครึ้มอยู่ด้วยครับแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับเอาเข้าบ้านน้ำกันท่านผู้ชม นะครับมาจากบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับ กินข้าวแรงแล้วนะครับผม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะครับ แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส้มตำนะครับ ส้มตำแล้วก็ ทอดแหนมแหนมหมูพี่น้อง ทอดแหนมหมูครับผม กับข้าวเหนียวดำพี่น้องบ่าวเฒ่าสั่งข้าวเหนียวดำมา ไม่มีน้ำตาล <laughs> สั่งไม่เจเพิ่นหนึ่งนะครับผม ข้าวเหนียวดำก็จะแข็งแน่แต่ว่ากะ ขันแซ่น้ำห้อนนะครับมาโดนๆก็อ่อนอยู่ครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเข้าบ้านน้ำกันนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมอสารคามนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับมาตะเหล็กเด่นครับเพิ่นเด่นที่หนึ่งนะครับมา เหล็กเด่นที่ว่าเดินดีจับคู่บ่เขาพี่น้องนะครับหนึ่งมานะครับเพิ่นบ่ได้จับให้สามหนึ่งนะครับให้เด่นหนึ่งอยู่พี่น้องนะครับเอาเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ่งนะครับ อของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับของอสารคาม นะครับเด่นหนึ่งรองสองนะครับท่านผู้ชมมาตะเลขเด่น นะครับท่านผู้ชมเลขติด <coughs> เลขติดบ่มีสาม นะครับอันนี้ชุดสามตัวของอสารคามพี่น้อง โอ้นะครับ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สามหนึ่งเจ็ดนะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดตัดในชุดสามตัวนี่ก็จะได้อยู่ที่พี่น้องนะครับสองตัว ครับผมเอานะครับอาจารย์พนัดไว้ประมาณสามทุ่มนะครับท่านผู้ชมไปรับชมไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนคืนวันที่ สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับประมาณสามทุ่มคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อสารคามอยู่ในสายแล้ว นะครับ เลขเด่นนี่ก็ถือว่าเดินดีนะพี่น้องนะ จับคู่หลุดอยู่งวดนี้แต่อย่าเผลอ นะครับผมหรือ ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆนะครับล่องนะครับผม จับมาใส่เลขเด่นของอสารคาม ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ โอ้เลขเด่นให้เด่นหนึ่งนี่ถือว่า
ครับผม
มาแล้วเนาะมาถูก
ก่อนหนึ่งมาแห้งครับเติบครับ
มาถูกแข้งมาถูกทางอยู่นะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อืม เลขติดผันบ่มีสาม
เลขติดมันเหมือนไปบ่มีสามมีนั่น
ครับ
ครับผม
แต่ว่าคันว่าสามหนึ่งนี่ก็บ่มีไผมักเด้อาจารย์หนึ่งสามสามหนึ่งนี่
ครับผมแม่นว่าจับเป็นสามหนึ่งแต่ว่ามีผู้หมายเนาะ
ครับ อืม ก็มีคนบอกผมมาหลายอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นบอกมากก็เลยว่า มันจะมาบ่ครับหลายปีเลยดิเลขหนึ่งสามเลขสามหนึ่งนี่บ่มา
มันก็ สามหนึ่งมันหลายปีเลยครับบ่มา
มี ครับ อืม มีผู้หนึ่งอยู่ผมไปพ่อเพิ่นผมก็ถามสิละพ่อ เพิ่นว่าเขาเลขเพิ่นเขาดีพ่องวดนี้มักตัวใด สามหนึ่งว่าซั่นเอ้า มันบ่มาจักเทียดิพ่อนี่ละมันจะมาแล้วว่า หนึ่งสามนี่มายากเพิ่นว่าสามหนึ่งนี่มาได้อืม
เออสามหนึ่งมันมากกับมาสามหนึ่งหนึ่งสามมันบ่มาว่าไง
มาของเพิ่นอีหลี จังว่า อืมงวดนี้ถ้าได้ไปพ่อเพิ่นเออ งวดนั้นไปพ่อเพิ่นเดี๋ยวงวดเนี่ย จะไปไปไปวังเก่าจะพ่อเพิ่นบ่ <laughs> แม่นของเพิ่นอีหลีเพิ่นบอกมากก็ยังว่าโอ้ยมันบ่มาได้พ่อได้ก็ยังก็ยังบอกเพิ่นอยู่ บ่มากก็สร้างเพิ่นว่าเพิ่นมัก
อ่า
หนึ่งสามมันบ่มามันจะมาสามหนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นก็สิได้หลายอยู่เนาะเพิ่นก็มักของเพิ่นเนาะ
แม่นครับเพิ่นมักแม่นเพิ่นว่าพ่อมักตัวนี้ อืม เอาของอาจารย์กันหนึ่งมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
หนึ่งหนึ่งแปดมันไปอยู่ข้างหน้าเนาะหาหนึ่งแปดครับผม
อืม อ่า มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเอางวดนี้บ่เป็นหยังอาจารย์
ครับผม
อืมเขาสุงวดใดเดี๋ยวเขาว่าเป็นปอบ <laughs> เออนะครับ
ครับผม
ตาชุดสามโตนี่อาจารย์ ชุดสามโตถาตัดนี่เขาสามหนึ่งนี่ครับ
ครับผมมันมีสามหนึ่งนะครับ
ครับสามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเจ็ดพี่น้อง
ครับผม
อาจารย์เพิ่นเน้นหลักร้อยสาม
เรียนหลักร้อยกับสามก็มี
เออ เด่นหลักร้อยสามเนาะอาจารย์เนาะ
มันมานำกันครึ่งวันนั่นแหละวันเก้าศูนย์
ครับ
ครับผมสามเก้ากับศูนย์มันมานำกัน
ครับอืม
ครับผม เอา
งวดวัน
วันนี้เอาไหมครับวันนี้
อ่ะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาไหมนะอาจารย์เนาะ
ครับผมเอาไหมเอาไหม
ครับบ่เข่าคือบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมว่าเขาเขาตาเล็กเต้นเล็กวิ่งครับ
นะครับ อ่าเลขเด่นเข่าฮะกว่าเลขเด่นเข่าโตเน้นพร้อมเพิ่นเน้นให้หนึ่ง
เอาตัวเดียวครับ
อืม
ครับผม
ครับ เพิ่นว่าเขาแต่เลขเด่นกับบ่ได้เงินดอกแมนคือเพิ่นว่า
ครับผมมาเลยเงื่อนครับครับผมว่ามักเด่นเล็กวิ่งนี่ครับ
ต้อง อ่าต้องจับคู่เขาเนาะพี่น้องเนาะ
เงี้ยครับผม
เอาอาจารย์งวดนี้ได้ตัวใด วิ่งตัวใด
วันนี้ นี่ หกกับเก้าครับ
วิ่งหกกับเก้า
ครับผมเน้นที่เลขเก้านะครับ
บนล่างที่เก้าครับผม
ครับผมบนล่างเก้าครับ
เน้นที่เก้า
ครับผม
ครับ โอ้เก้าเด่นก็หกมันบ่งวดนี้
ครับผม
ครับ
เก้าเน้นคู่หก
เลขติดครับ
เลขติดงวดนี้มันจะมาบ่ครับมีสามมีห้ามีเจ็ดมีแปดเลยครับ
เออสี่โตได้ป่ะครับผม
ครับผมที่ตัวจะได้จับ เลขโค้งนี่จะจับให้ท้องหางครับ
อ่า จะจับให้หกคู่ให้เก่าป่ะ
ครับผมหกคู่เอาแต่ละเลขหกนี่เลขเก้าที่จับให้เต็มอยู่ครับ
อ่า ครับอ่า เลขเลขติดมีสามมีห้ามีเจ็ดมีแปด
ครับผม
ครับผมอ่า
เลขมันผสมกันมันก็เลยเลขม่านไทยน้ำกันสองตัว
ครับ
มันก็เลยเป็นสี่ครับ
ครับ จับคู่มีตัวใดแน่อาจารย์
จากครูมี เก้าสามครับ เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดครับ
เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด
ครับผม
ลักเก้านี่จับให้ <coughs> สี่คู่ได้ชุดเต็ม
จับให้ชุดเต็มเลยครับจับให้เต็มที่ที่หางที่ทูเลยครับ
ครับผม อ่า
รับหกที่มีอยู่ หกสามกับหกหานะครับ
ครับ
ครับผม
ลักหกให้แค่ไอ้จับให้แค่สอง
ครับผม
สองคู่
ครับผมจับไปเต็มคือหกเจ็ดหกแปดแหละครับมันจะเป็นแปดคู่
อืม ครับ
ครับผมเอาหกคู่ก็คือเขาเหรอครับ
จับ เอาหกคู่
ครับผม
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เขียนให้ชัดๆนะพี่น้องไอ้เขียนนี่เต็ม ลักหกนี่บ่จับให้สี่คู่บ่อาจารย์
ครับผม
จับให้สี่คู่บ่หรือจับแค่สองคู่
ที่ที่เอาซิงถึงสี่คู่กับมีหกเจ็ดกับหกแปดเหรอครับ
อ๋อเอา
กันไว้หกเจ็ดหกแปดเหรอ
ครับ ก็คือปิดไปน้ำเลย
ครับผมติดไว้น้ำเลยรถ
อ่า เดี๋ยวก็จังเด่นนี่เพื่อนเอาเนาะตัวใดเออ
ครับผมเรียนเลยสามคู่สามหางเข้าแล้วครับคู่เข้าแล้วครับ
หกสามหกห้า หกเจ็ด หกแปดอ่ะ
ครับผม
ครับ เน้นคู่ใดเด่นคู่ใดอาจารย์
เน้นเลขเก้าเน้นเลขเก้าก็คือมีมีหกมีเก้าสาม
ครับ
เก้าห้าเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเน้นให้สามคู่
ครับผมเน้นๆเลยครับเน้นสามคู่นี่แหละ
ครับอืม
ครับผม
นะครับ
คือว่าเก้าหรือที่มากกว่าครับ
ครับโตพร้อมบ่
ครับผม ครับตัวหวยน้ำครับผม
อ่าพี่น้องหกเจ็ดหกแปดอาจารย์นะผู้ใดบ่มักกะ บ่เป็นหยัง
ครับผม
อืม เอาเนาะครับ ถ้าอาจารย์มั่นใจก็คือมั่นใจเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับผมมันใจสามคู่นี่แหละครับ
อ่า คิดว่างวดนี้เก้าจะกลับขึ้นมา
ครับผม
อ่า เอานะครับ จากนครพนมเพิ่นว่างวดนี้เก้าอาจจะพักอีกว่าสั่น บ่แน่เด้แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็บ่แน่ว่าเพิ่นจะให้มาบ่แต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์จะเดินแทน
ครับผม ครับผม ครับผม
แต่ว่าของอาจารย์บ่มีศูนย์
อืม ครับผมบ่มีศูนย์บ่ได้เข้าศูนย์ครับครับผม
อ่าเขา บ่มีศูนย์ อ่า
เหมือนกัน เป็นบนเป็นรางได้นะครับ
อาจารย์คิดว่า
อันนี้เป็นบนเป็นรางได้ครับวันนี้
ครับมาบนมาล่างได้
ครับครับผม
ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ก็คือเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับผม
อ่าสั่งไว้เลย
ครับผมสร้างไว้
ครับ อาจารย์คิดว่า งวดนี้เก้า
ครับผม
เก้าจะกลับมา
ครับผม
อืม
ผมคือว่ามาบนมาล่างแล้วครับงวดเก้าวันนี้
มาบนมาล่างเก้าโอ
ครับผม้
อาจารย์เพิ่นมั่นใจนะพี่น้องเนาะ <coughs> ถ้าวิ่ง วิ่งหกกับเก้าเด่นที่เก้านะครับบนล่างอาจารย์ว่าเด่นที่เก้า
ครับผมเน้นเลขเก้าครับ
ครับผม
ครับผมเก้าบนล่างครับ
เลข เลขติด สาม ห้าเจ็ดแปดมาอาจารย์
ครับผมสามห้าเจ็ดแปด
อ่ะ เอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม หน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้ออันนี้งวดที่แล้วมาแต่ มาแต่เหล็กวิ่งมาแต่เหล็กเด่นเด่นหนึ่งนะครับเนาะอาจารย์เน้นที่หนึ่งแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับผมเน้นที่เลขหนึ่งครับว่ามันใจ
อ่า ชุดสามตัวนี้ถ้าตัดเห็นไหมครับลงให้โค้งสุดท้าย ถ้าผู้ใดเอาชุดสามตัวนี้ไปตัดก็จะเข้าสามหนึ่งอยู่ นะครับอาจารย์
ครับผม
สามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเจ็ดเอา <coughs> งวดนี้ได้มาแล้ว นะครับ
ครับผม
อสารคามและพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับผม งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง วิ่งนะครับ หกกับเก้านะครับเด่นเก้ารองหกเน้นที่เก้าเล่นมาอาจารย์
ครับผมเน้นที่เก้าครับ
เก้านี่จะมาบนมาล่างเลย
ครับผม
ครับ อ่าเลขเลขติดสามห้าเจ็ดแปดงวดนี้เลขติด
ครับผม
เลขติดได้ได้สี่ตัวงวดที่แล้วเลขติดสามตัวงวดที่แล้วเลขติดบ่มา
ครับผมเลขที่มันของเขา
งวดนี้ อ่า จับคู่เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด เน้นแค่สามคู่
ครับผม
เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดพี่น้อง
ครับผม
ไปหาสั่งสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลย หกนี่อาจารย์ว่าหกสาม หกห้า หกเจ็ดนี่บ่เอาก็ได้บ่หกเจ็ด หกแปดเนี่ย
ครับผมบอกไปเลยครับ
หกเจ็ด หกแปดตัดก็ได้ตัดให้เพิ่นเลยบ่หรือจังไหน
นี่หกสามหกหกสามหกห้าครับสองคู่ละ
ครับ อืม
เออว่าว่าเอาจะบ่จับได้ก็ได้ครับ
ตัดเลยบ่หก
เจ็ดหกแปดครับผม
หกหกเจ็ดหกแปดนี่ตัดเลยบ่
ครับผม
เอาอาจารย์เพิ่นว่าหกเจ็ดหกแปดนี่บ่เน้น ตัดเลยพี่น้อง
ครับผม
นะครับตัดเลยผมเด้อบ่แม่น
ตัดแล้วผม
อาจารย์ว่าตัดเลยหกเจ็ดหกแปดให้เหลือแค่หกสามหกห้า
ครับผม
อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
ไม่น่าลงทุนครับผม
เลขไม่มาด้วยกัน
ครับผมครับ
ตัวไหนครับ
สี่ห้ากับสี่แปดครับ
สี่หานี่บ่มานำกันอยู่แล้วอาจารย์สี่หานี่มานำกันยาก
ครับผม ครับผมสี่แปดกับบ่มากครับวันนี้
สี่แปดอีกคู่หนึ่ง
ครับผม เอาลองมืองวดแรกครับ
เลขไม่มาด้วยกัน
ครับผมประเดิมลงงวดแรกครับวันนี้
อืม อาจารย์เป็นว่าเลขไม่มาด้วยกันได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผมสองคู่นี่แหละ
สี่ห้าไม่มาด้วยกันต้าสี่ห้านี่ก็มานำกันยากอยู่แล้วอาจารย์
ครับผม
สี่ห้าไม่มาด้วยกัน
ครับผม
สี่กับแปดกับว่ามาน้ำกัน
ครับผม
กิน
สามารถกับคู่อื่นได้อยู่
ครับผมอืม
มากับตัวอื่นได้อยู่ครับ
อ่าเอาพี่น้องเลอะ
ครับผม
เอา เลอะไอ้กินเขายังเลอะปากอยู่ธรรมชมอืมเอานะครับคุยจนว่าจะจบคลิปพี่น้อง
ฝนตกบ่ครับ
บทตกเลยอาจารย์
พัก ว่างคำกับตกตีนเย็นยังน้อยอยู่ครับมึนๆอยู่เนี่ย
ตกอยู่บ่ครับทั้งบน
ครับผมตกอยู่ครับก็เย็นเย็นนี่แหละบ่แห้ง
โอ้ ทั้งนี้ก็อยากให้ตกอยู่พี่น้องเนาะครับเนาะเขา
เพราะอากาศ
หญ้ามันขึ้นไหมพี่น้องนะครับเจ้าไอ้เพิ่นว่านเขาแล้ว บาดนี้มันแห้งหญ้ามันก็ขึ้น
ครับผม
<coughs> เอาขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
คร
ครับคัรับเฮงๆรวยๆครับวันนี้
บ ครับเฮงๆเรื่อยๆครับอาจารย์
โชคให้หมานเท่านั้นครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอานะพี่น้องเนาะฝากแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเท่าไม่มีเพจไม่มีกลุ่มนะครับท่านผู้ชมถ้าไปเห็นเพจคือเป็นเพจปลอมนะครับบ่าวเท่ามีแค่ช่อง YouTube นะครับผม <coughs> มีแค่ช่อง YouTube ครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผมพอกันคลิปหน้าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ